ดีค่ะ วันนี้จะพามาตัดแต่งกิ่งนะคะ ช่วงนี้ช่วงเดือน 12 เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ วันนี้จะตัดแต่งกิ่งตรงนี้ค่ะ อันนี้สีม่วง สีชมพูดอกใหญ่นะคะ ต้นนี้สีขาว 3 ต้นนี้จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ นี่ค่ะ เตรียมก็มีกรรไกรถุงมือ บันไดถังขยะนะคะ อันนี้ยาไว้ปิด บาดแผลที่เราตัดกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งเล็กก็ไม่ได้ทาหรอกค่ะ ส่วนมากจะทากิ่งใหญ่ กรรไกรนะคะ อันนี้จะใช้ของใหม่ ซื้อของใหม่มา อันนี้ใช้ได้2ด้านเลย ด้านไหนก็ได้ ซื้อมาในราคา 6,000 เยนค่ะ ประมาณ 2,000 บาท นะคะ เขาบอกว่า ตัดดีไม่ต้องใช้แรงมาก กิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตัดได้ ก็เลยซื้อมา เนี่ยลองดู กิ่งใหญ่แค่ไหนก็โอเคเหรอ ว้าว อันนี้กิ่งเพิ่งแตกปีนี้นะคะ กิ่งนี้ ใช้ได้เลยค่ะ ใบเด็ดทิ้งให้หมดนะคะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ก็ ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ นะคะ จะไม่ให้สูงมากนะคะ เพราะว่าเวลามันดอกนะคะ มันก็จะสูงจากนี้ นี่ตากุหลาบนะคะ มันจะสูงจากนี้อีก 20 เซน 30 เซน นั้นดอกมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ มันจะสูง เราตัดให้มันต่ำๆลงหน่อย เวลามาดูดอกก็เดินดูได้สบาย ไม่ต้องไป คอยืดคอยาวดู จะตัดกิ่งไม่ให้สูงมากค่ะ ใบต้องเด็ดทิ้งหมดนะคะ ใบ พวกเชื้อราหรือเชื้อโรคที่มันเกาะอยู่ก็ จะได้หายไปด้วย แหมถุงปิวมานี่เอง ดอกนี้หอมมากนะคะ สีขาวเล็กๆเนี่ย หอม แตกกอดีด้วย เนี่ย กิ่งไม่แข็งแรงนะคะ ไอ้ขาวๆนี่เป็นเชื้อราแป้งนะคะเนี่ย มองไม่เห็น ตัดเสร็จก็เก็บทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เยอะมาก หลายกิ่งมากค่ะ เนี่ย โห ออกมาหมดเลย เนี่ยค่ะ ทั้งยวงเลยค่ะ กิ่งยาวนะคะเนี่ย จากนี่มาลงมานี่ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดทิ้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกมาให้ ใบก็เด็ดทิ้งให้หมดนะคะ นี่ค่ะ สูงประมาณนี้ กิ่งที่อยู่ข้างหน้าก็เอาต่ำๆหน่อย เป็นแบบ1 step 2 step 3 step อย่างนี้ค่ะ นะคะ สั้นหน่อย แล้วก็ตัดมาประมาณนี้ แล้วก็ตัดมาประมาณนี้ อ้าว ยังเหลือนี่ <laughs> เหลือตรงนี้ นึกว่าเสร็จแล้ว โอ้โห เนี่ย กิ่งยาวมากเลยค่ะ อีกหน่อย นี่นะคะ เหลือไว้เป็นแท่งๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันจะมีกิ่งกุหลาบแตกมาแถวนี้นะคะ แตกมาแถวนี้ เนี่ยค่ะ 1ต้นเสร็จแล้ว 1ต้นนะคะ เหลือสีขาว แล้วก็สีม่วงค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ